นี่ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าประเทศไทยมีสัตว์แปลกอะไรบ้าง วันนี้พ่อแบงค์ไปถ่ายคลิปมาให้พวกเราดูกันแล้วครับ มีทั้งเต่าสองหัว เต่าตัวติดกันก็มีนะครับ มีกบตัวสีขาวด้วยปลาชะโดตัวงอ แบบนี้จะว่ายน้ำได้เหรอ มีไก่ขาโตอู้หู ขาไก่ใหญ่มาก และนั่นน้องไบร์ทเจอตัวอะไรนะ่ะ นี่มันโซนสัตว์เลื้อยคลานนี่นะ มีทั้งงู มีทั้งกิ้งก่ายักษ์ มีจระเข้ตัวใหญ่ ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแกนี่เป็นสัตว์ที่แม่กิฟกลัวมากๆแม่กิฟนี่ขนลุกไปหมดเลยครับทุกคน
แม่กิฟถึงขนาดต้องดมยาดมกันเลยครับ เมื่อมาโซนนี้
และยังไม่หมดยังมีตะภาพน้ำตัวน้อย ตะภาพเนี่ยเหมือนเต่าเลยนะ แล้วดูสิว่ายตามนิ้วน้องบิงใหญ่เลยครับ มองดีๆก็น่ารักนะเนี่ย และยังไม่หมดนะครับ เพราะที่นี่คือ Monster Aquarium Pattaya ถ้าอยากรู้ว่ามีสัตว์แปลกเยอะแค่ไหน ตามไปดูในคลิปเลยครับ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ไม่กิฟข้างในนั้นมีตัวใหญ่ สัตว์ที่ตัวใหญ่แล้วมีเขา อู้ตรงนี้มีให้อาหารสัตว์ด้วย เป็นสัตว์ของประเทศไทย นั่นก็คือ ควาย ควายเต็มเลย โอ้ยควายแคะควายแคะ บิงบายตัวอะไรมาเนี่ย น้องน่ารักมาแล้ว ขนปุยนุ่มมากไม่กิฟซื้ออาหารมา น้องใส่รองเท้าด้วย เราจะไปซื้ออาหารเพื่อมาป้อนน้องแกะ ขอบคุณครับ บิง โอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อถือให้พ่อถือให้เร็วเร็วเร็วพ่อแบงค์ถือให้บิงมาบิงมาหาพ่อเร็ว บิงบิงพ่อถือให้ โดนลุมแล้วโดนลุม โอเค กินหญ้ากันครับกินหญ้ากัน ใบเอาอีกใบเอาอีกแครอทมั่งแครอทมั่งแครอท โอเคกินหญ้ากินแครอทครับ โอ้ อัลปาก้ากินแครอทไหมครับ โอ้อัลปาก้ากินแครอท กินอะไรอีกกินอะไรอีก กินหญ้าเหรอครับอุ้ยไบร์ทดูฟันตัวนี้สิฟันอัลปาก้าเขายื่นเขาเรียกว่าฟันเหยินออกมา ทุกคนแกะหัวติดหัวติดแล้วอ้าว เวลาออกมาแล้วพอเข้ามันติดเขาถือเดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย กดลงไปกดลงไปมันติดแล้วว่ามันติดเดี๋ยวเขาคงมาช่วยได้แล้วเอ้าเอาเข้าไปแล้วเก่งมาก บายบายตัวเล็กตัวเล็กนี่ตัวเล็กน่ารัก อุ้ยตัวเล็กกินนมเราเจอลูกแพะกำลังกินนมครับทุกคน ใช่ตัวเล็กน่ารักอยากอุ้มเลยอ่ะ เขากินนมแม่ด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยตกแล้วตกแล้วโอ้ยน้องตัวเล็กลงไปแล้วอู้นมแพะทุกคน
ตัวเล็กเท่าจิ๋วเลยอ่ะ
ใช่แพะตัวเล็กเท่าแมวเลยไบร์ท นู่นสองตัวนั้นเขาเอาหัวชนกัน ไปกันต่อครับทุกคน ให้อาหารปลาฉลาม ฮะข้างในนี้เป็นอุโมงค์ปลามีปลาฉลามด้วย ลิงกระรอกเราเจอลิงกระรอก มีปลาฉลามไหมไบร์ท
ทะเล
มีปลาฉลามไหมครับเจอยัง นู่นปลาฉลามอยู่นู่น นี่ไงปลาฉลามใช่นี่ไงปลาฉลามครีบดำ นี่ฉลามเสือดาว มีฉลามบายบายอันนี้ที่เราไปดำน้ำอ่ะบายมาดู ที่เราดำน้ำคืนนี้
ฉลามพยาบาลฉลามขี้เซา
ใช่ ฉลามพยาบาลหรือฉลามขี้เซาคือ nurse shark
แต่ว่าตัวอันนี้เป็นตัวเล็กใช่ไหม
นี่ไงใช่ตัวเล็กนี่ตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นฉลามพยาบาล นี่ไงให้อาหารปลาฉลาม ให้ได้จริงปะครับ ให้อาหารปลาฉลาม เป็นเบ็ดเหรอหย่อนลงไปในนั้นเหรอครับเท่าไหร่ครับ เขากินอะไรครับเนี่ย อ๋อ เขากินปลา ปลาฉลามกินเนื้อปลา
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
หมดไปแล้ว
ไปตอนไหนอะไม่เห็นเลย
มันไม่จมลงไปไหวอันนึง โอ้โห ตัวมันลุมกันเลยอ่ะยังไม่มีใครกินได้เลย
ไม่ได้
อ้าวไอตัวเล็กกิน
ปลากิน
ไอตัวเล็กกินไปแล้ว
ได้ปลาอื่นกิน
ใช่ไอตัวเล็กฉลาด ไม่ใช่เราให้อาหารปลาฉลามแต่เจอปลาคล้ายๆปลาบัวกินไปแล้ว
แล้วในนี้มันมีปลาไหลด้วยเหรอตัวใหญ่ๆ
ใช่ปลาไหลปลาไหลมอเล่ก็มีนะครับ
หนูเห็นปากปลาฉลามตัวนั้นหนูรู้เลยว่าหนูเคยเจอ
ใช่เราจำได้แล้วเนาะจำหน้าได้เลย ตรงนี้นะครับเป็นทางเข้าโซนสัตว์เลื้อยคลานอควาเรียม แล้วก็มีเต่ายักษ์ด้วย กรงแรกก็คือคาราคัสเหรอ
แล้วพบ
ใช่คาราคัสแอบนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะเดินไปต่อเลยครับ
มันคือปลาร้า
เมื่อเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอเม่นยักษ์แอฟริกา เจออะกูติรู้จักไหมอะกูติ แล้วเราก็เจอกับเฟอร์เรสนี่เราเจอน้องเฟอร์เรส ลิงลิงลิง ผมชื่อแจ็คกี้ครับ ลิงตัวนี้คือลิงคาปูชิน แต่ว่ามีชื่อเล่นว่าแจ็คกี้ แจ็คกี้หลับอยู่ FC แม่กิฟนะเนี่ย ลิง red tail หรือว่าลิงหางแดงครับ ลิงหางแดงแต่จมูกสีเหลือง อุ้ย ดูหน้าตัวนี้ <laughs> หน้าเหมือนคนเลยตัวเนี้ย
Round and round, round and round, the wheels on the bus go round and round.
อ้าวลิงมาอยู่ข้างนอกได้ไงเนี่ย ลิงร้องอยู่ข้างนอกเนี่ย
แล้วเห็นไหมมันจำแม่มันได้
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
วิ
เออ
ไม่ มันมีแขนเดียวมันเป็นพันธุ์ใหม่
เราเจอลิงพิการ จริง ลิงแขนขาด โอ้โห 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 โกรธแล้วโกรธ นั่นไงทุกคนเห็นแล้ว
เฮ้ย
ลิงมีแขนเดียว
ด้วย ก็มันยังปีนได้
ใช่แต่เขาปีนเก่งมาก ขอมือหน่อย เย่สนุกไหม
ยีราฟนี่
อ๋อ เขาชอบยีราฟเหรอ ชอบมากเลย เราต้องหายีราฟให้เจอ เราไปกันต่อไหมเผื่อจะเจอยีราฟ ไปทางนี้ ยีราฟไปทางนี้ นี่ ตรงนี้เรากำลังจะเข้าไดโนแล้ว ไดโน ไม่กิฟเจออะไร อะไรตัวอะไร โซนนี้เป็นไดโนเสาร์นะ เต็มไปหมดเลย ไม่กิฟโซนนี้มันเป็นโซนตุ๊กแกหรือเปล่า ไม่กิฟต้องรีบเดินไป ไม่กิฟครับ เจอตัวเงินตัวทองแล้วครับ ไหนอะไหน ไหนไม่เห็นมีอันไหนน่ากลัวเลย จระเข้ตัวนี้เป็นสีขาว
มันจะเอา
บิงบิงบิงมันทำไงนะ มันจะ crocodile monitor
เป็นจระเข้
แต่ทำไมมันเหมือนลายมันเหมือนตัวเงินตัวทองข้างถนนเลย ไม่กิฟ ไม่กิฟชอบตัวไหนครับ ชอบตัวไหน ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นก็สวยนะ ไหนไหนตัวไหน นั่นตัวนั้น ตัวนั้นเขาไม่ให้เราเดินไปนะ เขามองเราอยู่ ไม่กิฟไม่กล้าเดินผ่านครับ บิงไบบิงไบ อุ้ยเขามองอ่ะตัวเนี้ย เขามองมาที่กล้องแล้ว ถ้าเราผ่านโซนนี้เราเจองูอีกนะ โอ้ปากแหลมปากแหลม
ต่อไปกิ้งก่าอีก
ไม่กิฟถึงขนาดต้องดมยาดมกันเลยครับเมื่อมาโซนนี้เพราะมีทั้งจระเข้มีทั้งตัวเงินตัวทองมีงูและโซนต่อไป
กิ้งก่า
กิ้งก่ายักษ์อนาคอนด้าก็มีนะ
อีกัวน่า
อีกัวน่าใช่กิ้งก่ายักษ์อีกัวน่านู่นเต็มเลย
จะผ่านจุดนี้กิ้งก่าต่อไปอ่ะ
ต่อไปเป็นกิ้งก่า แม่ไม่กิฟเดี๋ยวเราต้องเดินวน แม่กิฟรอด้วยนะ
เฮ้ย
ตะภาพน้ำ
เต่าคอลายสองหัวหกขา
เป็นเต่าสองหัวอีกแล้วเหรอครับแล้วก็มีขาทั้งหมด6ขานี่ไง
เอ้ยแต่ว่ามันเป็นตัวเล็ก
เต่า ตะภาพอินเดีย ตะภาพอินเดีย
นาเผือก
ตรงนี้เป็นกบนาแต่ว่าเป็นกบนาตัวสีขาว ตะภาพไทยเผือกเป็นตะภาพที่มีผิวสีขาว
Sailfin dragon dragon คือมังกรไหม
ใช่ โอ้มันเหมือนมังกรเลยไบร์ทเขามีครีบตรงหาง
คีบตรงหาง
ใช่เห็นไหมตรงหางเขามีครีบขึ้นมา
มันพ่นไฟได้ด้วย
<laughs> เชื่อไหมเชื่อไหม
กัปตันพ่นไฟ
พ่นไฟยังไง ไบร์ทและอันนี้อะไรไม่กิฟน่าจะชอบนะตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
บิงเราเจอที่ไม่กิฟชอบแล้วดูสิอู้กิ้งก่าอีโกน่า เดี๋ยวพอแบงค์ซูมให้ดูเขานอนหลับกันทุกตัวเลยอ่ะอุ้ยตัวนี้เขานอนทับกันบิง เขาทับกันด้วย
พ่อมันจมูกเป็นอย่างนี้อ่ะ
จมูกเหมือนหมูเลยเนาะ
เต่าจมูกหมูใช่
ฮะชื่อเขาคือเต่า
เต่าบิน
เจ้าบิน
เต่าจมูก
เต่าบินมันเหมือนมีปีกและจมูกก็เหมือนหมูเขาเลยเรียกว่าเต่าบินจมูกหมู
เต่าบินหรือเต่าจมูก
ใช่เต่าบิน โอ้เขาบินได้ด้วย
แต่ว่าบนฟ้าบินไม่ได้นะ
ใช่บินได้แต่ตอนอยู่ในน้ำ
บินได้แล้ว
ใช่
ฮะ
บิงแล้วอันนี้อะไรเต่าตะภาพน้ำเผือก อุ้ยเขาบินตามมือหนูอ่ะ อุ้ยตามมือหนูบิงไปอีกแล้ว ตะภาพไทยสีทองตะภาพตัวนี้กลายเป็นสีทองไปแล้วบิง
ไม่จานนะ
ดูดิตรงนี้เป็นสีทองเลยอ่ะ สวยเลยอ่ะ ไม่กิฟครับ ความน่ากลัวยังไม่หมด โซนต่อไปก็จะเจอกับตุ๊กแกแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับ นี่ไง bearded dragon นี่เหมือนตุ๊กแก ไม่กิฟนี่ งูที่ตัวใหญ่มากๆ หรือว่างูเหลือมไทเทเนียม นี่ครับ งูเหลือมไทเทเนียม ไม่กิฟไม่กิฟไม่กิฟเบรกก่อนตัวนี้เขาก็ยังกำลังขยับ ตัวนั้นเขาเดินแล้ว โอ้ตุ๊กแกธรรมดาเลยเนี่ย
แกน้องอ่ะ
เนี่ยที่พูลวิลล่าคือตัวเท่านี้เลย
นี่จริงเหรอ
จริง
ว้าวดู
เราเจอตุ๊กแกแล้วครับ กวินชอบตุ๊กแกไหม
ชอบไหม
ต๊กแกมันร้องยังไง
กินไหมุกินไหม
แต่
ใช่
โอ้โห แล้วกินไหม
ตุ๊กแกมันร้องยังไงไบร์ท
กิน
ใช่ นี่ตัวนี้อะไร อุ้ยเขากำลังกินเนื้ออยู่เลยอ่ะ ตัวนี้ชื่อว่า mangrove monitor ใช่
มันคือไดโนเสาร์
งู milk snake บายบายบาย milk snake จริงพ่อแบงค์เจอ milk snake งูชอบกินนม ลองอ่านสิ
หนูดูไปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย milk snake
วิมันพยายามจะออกมา
โอ้
มันกำลังจะออกมาเห็นไหมเนี่ย
ก็งูหลามไทเกอร์หน้ามันอยู่นี่
ฮะ โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่หัวอยู่นี่ หัวงูหลาม แล้วตัวนี่ งูหลามนี่คือเป็นงูที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ สามารถกินไก่กินหนูกินแมวได้เลย ใช่ ขนเขาเป็นแบบนี้แหละ ไปกันต่อครับบิงพ่อแบงค์เริ่มกลัวแล้วว่าโซนเนี้ย ไม่กิฟอ่ะ ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะ อยู่ไม่ได้แล้วโซนนี้ นี่ก็น่ากลัว นี่ก็น่ากลัว โอ้ ดูแก้มเขาสิ นี่คือ อีกัวน่าหางหนาม อีกัวน่าหางหนาม หางเขามีแต่หนาม
อุ้ย มันแอบ
งูแอบเหรอ หรือว่าเขาออกไข่อยู่ เหมือนเขากำลังกกไข่เลย
จะล่าเหยื่อ กำลังจะตะครุบเหยื่อ
บูทัง
นี่ฟอสซิลครับ
มีโครงกระดูกด้วย
กลัวไหม มันกิน
บิงบายพ่อแบงค์เจอกิ้งก่าในดิสนีย์ กิ้งก่าของลาพันเซลเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่กิ้งก่าที่อยู่บนหัวหนูเหรอ
ใช่ กิ้งก่าที่อยู่บนหัวหนูอะ
เหรอ
เออ ใช่ไหม ใช่พ่อแบงค์จำหน้าได้ กิ้งก่าคาเมเลียน กิ้งก่าน้อยของลาพันเซล
เนี่ยกัปตันดูดิมันกินน้องเข้าไปได้เลยนะตัวเนี้ย เอาให้กัปตันเข้าไป
โอ้
แม่หนูไม่เอา
กลัวไหมครับ กลัวไหม
ดื้อเปล่าบอกก่อนดื้อเปล่า โอเคไป
ถ้าดื้อจะเจออะไร
งู
ถ้าดื้อดื้อเจองู
ว่าอะไร
อ้าวไม่กิฟมาอยู่นี่แล้วเหรอ
แม่มาดูหมานะ
อ๋อ ตัวนี้คือหมาน้ำเหรอ นี่ทุกคนเขาเขียนว่าหมาน้ำจริงๆ ไม่รู้จักแอปสล็อตเหรอ
เป็นคนดูแล
ใน Minecraft เหรอ
มันมีในไหมครับ
อ๋อแอปสล็อตเกม Minecraft หรือชื่อภาษาไทยก็คือหมาน้ำ
แอสลอตแอสลอต มันมีหลายสีเลยนะ ในไมค์ครับมันมีสีชมพูสีเหลือง
ปลาคาร์ฟดำ เป็นปลาคาร์ฟดำ ปลาแซลมอนทองดำ ว้าวเราเจอปลาชื่อมันอยู่ไหน
มันคือปลา alligator
อ๋อ alligator แต่ว่าปากมัน
มันคือปลาจระเข้
แบะ
ปากมันสิ
ปลาจระเข้แม่น้ำอเมซอน บายบายปลากระเบนลายสวย
เฮ้ยปลากระเบนสวย
ใช่ลายเขาสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวนั้นก็สวยปลาสีขาวอ่ะ
ใช่ สวยทุกตัวเลย
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่สีเหลืองไม่สวยหรอก
หนูชอบสีอะไรครับ
สีเหลือง
ชอบสีเหลืองเหรอครับ
พ่อมีตำนานด้วย
ตำนานปลาขาวดำกินคนครับทุกคนนี่ ตำนานนี้เป็นเรื่องเล่าสมัยก่อน
กินเด็กทารก
ปลาเขาตัวนี้กินเด็กทารกเข้าไปซึ่งเคยเกิดขึ้นในแม่น้ำแควน้อย ที่กาญจนบุรีนี่ดูตัวเขาสิใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ปลาขาวดำครับ black อะไรภาษาอังกฤษอะ
ตัวใหญ่เท่าหนูเลยอ่ะ
black อะไร
Black Chef
black sheepfish ครับทุกคน
Black Sheep
ถ้าเด็กทารกตัวเล็กๆอ่ะ กินเลย
ปลาตัวใหญ่
กัปตันโอ้ย
กับตันน่ะชื่ออะไร
กัปตันปลาตัวนี้มันกินคนได้นะ
เคยกินคนเคยกินเด็กไป
ใช่ ฮะกลัวเปล่ามาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว
ตัวเล็กมันเป็นไหนอ่ะ
นี่ไงตัวเล็กอยู่นี่ โอ้ตรงนี้เยอะเลย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปลาคูหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือปลาเปคูครับ บิงพอแบงค์เจอปลาหลังหัก ไม่รู้อ่ะไม่รู้ใครแกล้งหรือว่าเป็นปลาชนิดนี้ ปลาหลังหักดูดิ แล้วเขาว่ายน้ำยังไงอ่ะ เขาใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นเขา
อ๋อจริงๆแล้วมันคือปลาชะโดตัวงอ
อันนี้จะหาจริงแล้วล่ะ
ปลาหลัง
ปลาหลังหักปลาชะโดหลังหัก ดูดิดูตัวนี้ดิ
กระดูกสันหลังเป็นไงเนี่ย
งอเยอะ ใช่กระดูกสันหลังเป็นแบบเป็นปลาพิการตั้งแต่เด็กแต่เขาก็โตจนมาได้ กลายเป็นปลาชะโดหลังหัก
เกลียดว่าย
อ่ะ
ว่าถอยหลังอ่ะ
แล้วดูครีบเขาสวยเลยอ่ะใช่ไหม
มันเป็นส่วนล่างอ่ะมันเป็นแบบ
เขาเรียกว่าปลา4x100
ปลาแบ็คโกดแต่พ่อ
ปลาแบ็คโกดใช่
เนี่ย
บ้านมันอยู่ไหนอ่ะ
ปลา4x100เนี่ยเขาวิ่งขาพันกันเลย
เฮ้ย อะไรเป็นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม
มันคือปลาช็อกเกอร์หรือเรียกว่าปลาดูดก็ได้ เขากำลังทำความสะอาดตู้กระจกอยู่ ปลาดูดปลาดูดเขาดูดติดกระจกเลยนะ ใช่ อุ้ยปลาตกใจ
อย่าแกล้งมันอย่าแกล้งมัน
ทุกคนทุกคน ตอนนี้เรามาที่อควาเรียมแล้ว เป็นโซนที่เราจะมองเห็นด้านใต้แบบนี้ ข้างบนสวยมาก
มองเห็นไหม
มองเห็นไหม โอ้มองเห็นปลาแบบ360เลย60เลย มีคนพูดตาม ตัวใหญ่ ตัวไหนดี เอาตัวไหนดี
จระเข้ช้างเผือก นี่มันอยู่ตรงนี้
จระเข้จระเข้ จระเข้ช้างเผือกเหรอ มีคำว่าช้างเผือกด้วยใช่ไหม โซนต่อไป จะเจอกับ ปลาช่อนปลาช่อนอเมซอนพ่อแบงค์จำได้ โซนเนี้ย ให้อาหารปลาช่อนอเมซอน อุ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วย นั่นไง ให้อาหารปลาช่อนอเมซอน ไบร์ทจะกินปลาช่อนอเมซอนเหรอ โอเค ไป ปลาที่ตัวยาวที่สุดอยู่ตู้นั้น ยาวมาก โอ
ปลาพญานาคครับ
้ จริงปะ พญานาค ใช่ ปลาพญานาค เดี๋ยวนะไม่กิฟเด็กๆเข้าไปข้างในเหรอ
อุ้ยเราหายไปเลยอะ
เอ้า เข้าไปในตู้ปลาได้ด้วยเหรอ เอ้าเด็กเด็กเล็กเข้าอีกคนนึงแล้ว กำลังจะเข้าไปแล้วนะครับกวินเข้าไปแล้ว เอ้า เข้าไปแล้วเราเห็นมือด้วย เห็นมือน้องบิงอยู่ข้างในอ่ะ น้องบิง น้องบิงหายใจออกไหมลูก น้องบิงอยู่ได้ไหมไบร์ทไบร์ทไบร์ทเห็นพ่อไหม น้องไบร์ทเห็นไหมน้องไบร์ทเอากล้องเข้าไปหน่อยไบร์ทเอากล้องเข้าไป เอากล้องเข้าไปในน้ำหน่อย
เอาตอนนี้เราก็เข้ามาในน้ำแล้ว
น้องไบร์ทน้องไบร์ทหายใจออกไหม
ออก
น้ำเย็นไหมลูก
น้ำเย็นมากเลย เยอะ
ไบร์ทไบร์ทไบร์ทออกมาเร็วไบร์ทออกมา ดำน้ำออกมาแล้วคนที่หนึ่งคนที่สองมีอีกไหมมาแล้วมีอีกมีอีก มีอีกเชลินเชลินออกมาแล้วสี่คนดำน้ำสนุกมาก โหทุกคนน้องกำลังให้อาหารปลาช่อนอเมซอน โหปลากินไปแล้วเหรอครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนกฟลามิงโก้ด้วย นกฟลามิงโก้กำลังกินอาหาร ปลา อ๋อ ปลา alligator ฝูงเต่านับร้อยตัว มีทั้งเต่าเผือกเต่าดำ เขาชื่อว่า เต่าแก้มแดง อ๋อ ดูสิ แก้มเขาจะเป็นสีแดง เยอะมาก เต่าแก้มแดง โอเคครับทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย